Audio Jungle.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้โฆษณาเชิญชวนให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ก็โอเคนะครับผม วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ Legend Game นะครับผม วันนี้เรามากับค่าย พี จี เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เรามากับเกม Oishi นะครับผม มาทุนพันห้านะ นะครับไปทับบนครับ bet สิบบาท ครับ คูณเข้าคูณเข้า อ่า มาต่อคูณแปด ได้สามสิบหกบาทนะ ไปต่อครับผม สิบเข้ามา คูณเพิ่มอีก อ่า ได้คูณเพิ่มอีกทีนึง อ่า โอ้โห เสียดาย เกียวซาไม่เข้านะครับผม ไปครับ ส่วนเกมนี้ฟรีสปินก็จะเป็น scatter สามตัวนะครับผม วายเข้ามาอีกนั่นแหละ อ่า combo อีกชอบ ตรงนี้จังหวะนี้คูณอีกแปดละ โอ้โห น้อยจังหวะ มาเดี๋ยวสองตัวสองตัวขอสามตัวไม่ได้เหรอ ยังไงครับ จังหวะนี้ล่วงไหม ไม่ล่วงครับ ผมไปต่อครับผม ทุนพันห้านี่จะแตกหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวรถเป็ดเราซื้อเลยครับผม จังหวะนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ลองซื้อดูครับผมไปสิบหมุนนะ มันเริ่มต้นที่คูณแปดนะครับ โอ้จังหวะนี้สวยจัดหกสิบสี่บาท มีไหมขอเพิ่มไม่เข้าจริง คิวเข้าโหสี่บาทน้อยจัด มาดอกเดียวด้วย โอ้โหใครจะเชื่อ นี่ซื้อจริงหรือเปล่า สามสิบสอง ได้มาร้อยหนึ่ง โอ้โหแปดบาท อย่างว่าครับ เบ็ดน้อยไปครับผมห้าบาท เอายังไงมีลุ้นไหมมีฟรีในฟรีหรือเปล่าจังวันนี้ไม่มีครับผม สวยจริงๆเข้าแล้วคูณสิบหกเข้าแล้ว combo ไม่ combo ด้วย เดี๋ยวจะเชื่อไปเลย โอ้โหสิบหมุน ร้อยสี่สิบบาท แต่ซื้อสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไปต่อครับผม ขยับเป็ดเลยครับสิบบาทเหมือนเดิม ซูชิ โอ้โห ไม่เข้าไปต่อเลย คิว คูณสองเก็บคูณเก็บคูณนั่นแหละ เก็บคูณอีก มีไหมไม่มีอีกแล้ว เบ็ดยี่สิบเขาให้เลยนะตอนนี้ ยังไงครับ ไม่ลง ไปครับ เขียวหนึ่งเขียวหนึ่งเขียวลง โอ้โห ไม่ลงคิดเป็นลงทำบ้าเลยสอง สวยอยู่ คูณเพิ่มหน่อย นั่นแหละลูกพี่สวยจัด มีไหมขออีกทีเขียว เขียวหนึ่งเขียวหนึ่งหนึ่งเขียวหนึ่งโอ้โหเขียวไม่ลง โอ้โหได้มาเก้าร้อยนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม สองพันแล้วขึ้นมาสองพันแล้วจังหวะนี้ ได้กำไรมาห้าร้อยนะไปครับ ยังอยู่ที่เบ็ดยี่สิบนะจังหวะนี้ อ้าวอ้าว อะไรเนี่ย โอ้โหน้อยจัด มาดอกเดียวอีก อืม มันเล่นผมเขาแล้วไง ไปครับลดเบ็ดเลยครับจังหวะนี้ ลองซื้อเลยครับจังหวะนี้ซื้อไหมไม่ซื้อซื้อดีกว่า ไปครับสิบหมุนครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะ ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ ต้องจ่ายบ้างแหละวะ มาครับจังหวะนี้คูณสิบหกเข้าหายแล้วร้อยจัด คุ้มไหมเฮ้ยนี่ห้าไม้เลยนะ เอาเอาแล้วเหมือนตามเมื่อกี้เลย ยังไงโอ้โหเหมือนกันเด้เฮ้ยยังมีลุ้นต่อนะครับทุกคน ฟรีในฟรีหรือเปล่า ตกดิตกตกโอ้โหยังมีลุ้นอีก เยี่ยวเหนียวหมดแล้วเนี่ย ยังไงครับ โอ้โห ให้รอเพื่อ ร้อยสิบสองบาท โอ้โหนั่นแหละลูกพี่ดอกนี้สามร้อยแปดสิบสี่ สวยจัดสวยจัด โออิชิ มีได้ผู้หญิงแบบเต็มหน้าอะไรเงี้ยทุกคน สวยโอ้โหคุณเยอะจัดคุณเยอะจัด แล้วก็ลงไปเหมือนเดิม ไม่รู้เพิ่มมันเพื่อ โอ้โหสิบไม้ไวเหมือนโกหกนะครับผมได้ห้าร้อยสี่สิบสี่บาท กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิม ขอคำเตือนนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เวลาที่เล่นตอนนี้ผมเล่นช่วงประมาณหกโมงนะครับผม โอ้โหร้อยยี่สิบครับผมจังหวะนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม แล้วกดฝากฝากกดติดตามเพจผมด้วยนะ ผมแปะไว้หน้า ช่องผมนะครับผม ฝากด้วยนะครับ เอายังไงครับผมจังหวะนี้ ซื้อไปหลายทีแล้วเนี่ยไม่เข้าเลยนะ เข้าเด้งมาสองพันโดนอีกแล้วครับผมโอ้โห ยังไงฮะยังไงฮะ ขอบึ้มบั้มหน่อย รู้สึกเกมนี้จะคูณสูงสุดที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่นะ เห็นมันขึ้นข้างบนเนี่ย อุ้ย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 โอ้โหเต็มหน้าอย่างนี้สวย มาอีกอือหือเกี้ยวเกี้ยวลงหนึ่งโอ้โหเกี้ยวไม่ลง ไม่เป็นไรครับหืมแตกนอกมาพันเอ้ยแปดร้อยสี่สามบาทนะครับผม ขึ้นมาสองพันเหมือนเดิม ขยับไปเป็นสามสิบเล่นเลยนะฮะจังหวะนี้ วายครับจะยี่สิบสี่ผู้หญิงโอ้โห โอชิ โอชิเข้าให้ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ไปครับรถเบ็ดซื้อครับผมอุ้ยแพงไปแมว แปดสิบบาทพอ สี่ตัวเข้าให้ครับจังหวะนี้ ได้สี่ตัวสิบสองหมุนนะ อ่าเริ่มต้นคูณแปดเหมือนเดิม ไม้แรกผ่านไป ไม้ที่สองผ่านไป ไม้ที่สามผ่านไปเหลือจะเชื่อไม่เข้าเลย เอาได้อยู่ครับเกี้ยวนั่นแหละลูกพี่ ตกมาอีกขออีกทิ้งโอ้โหผู้หญิงแถวสองไม่มีนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันมาอีกแล้วทุกคนมันมาอีกแล้ว มันไม่ตกไงล่ะ อ่ามันมาซ้ำมันมาซ้ำจังหวะนี้ซ้ำอีกทีเปล่าเหมือนเดิมเลยครับ โอ้โห ยังไงฮะยังไงฮะ เดี๋ยวจะเชื่อ โอ้โหโอ้โหมันยังมาดอกสุดท้ายอ่ะ เออมามามาแบบแพ็คคู่มาแบบแพ็คคู่ ดอกนี้ สามร้อยหกสิบ ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบ สี่ร้อยสี่สิบบาทครับไม้นี้เจ๋งครับจังหวะนี้ ไปครับเบ็ดยี่สิบ ไปฮะไปฮะจังหวะนี้ฮะ เล่นกันยาวๆเลยครับเอาให้หมดไปเลย ได้ก็ได้ ได้คือเลือก ไม่ได้ก็ต้อง ไปแล้ว เบ็ดห้าสิบเขาให้นะจังหวะนี้ โอ้โหไม่เข้าวะกลับไปเบ็ดสามสิบเหมือนเดิมเนี่ย ฮะ ห้าสิบหมดไวโพดไปครับเบ็ดสิบบาทซื้อเลย ไม่รอช้าซื้ออย่างเดียวซื้ออย่างเดียว มันต้องเข้าสักทีหรอวะ โอ้โห ไวจัด โอ้โหได้อยู่ทุกคนร้อยสี่สิบ คูณสิบหกมีต่อไหมไม่มีต่ออีกแล้วครับ
このたこ焼き最高じゃない？
เคโอ้โหนั่นแหละสวยลูกพี่
お祭りって最高。
คูณร้อยยี่สิบแปดมีไหมขออีกทีขออีกทีอ้าวมีลุ้นนะเนี่ย เข้าเปล่ามันหลายทีแล้วนะ เหมือนเดิมครับ ภาพเก่าๆเล่าให้ดูครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท โอ้โหน้อยจัด
もう一つ食べたいな、寿司。
ซื้อเบ็ดสิบบาทนะเฮ้ยนั่นแหละซูชิ
おいしい。
โอเคไม่มา
牡蠣の旨味がすごいね。
เคไปไหน อือหือ ได้อยู่ฮะสามสิบสอง คำแห้งเลยครับ เอาอีกแล้วภาพเก่าไปอีกแล้วครับจังหวะนี้เหมือนเดิมครับ ไม่รู้มันมาทำไมหลายรอบจัง สิบไม้นะครับสิบหมุนนะครับ ได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้น ต้องสี่จุกู เจ๋งครับ อยากจะร้องไห้ไปหลายๆทีไปครับเรายังไม่ท้ออ้าว มันมาแก้มือหรือเปล่าจังหวะนี้ ไปครับ ให้ฟรีจะเข้าหรือเปล่าวะ ซื้อยังไม่เข้าเลยโอ้โห ดอกนี้สวยจัด
おいしい。
ไม่คูณเยอะๆหน่อยวะ
餃子
อื
カリカリでおいしい。
ม ยังไงต่อฮะยังไงต่อจังหวะนี้ กับอืมแปดสิบบาท
わあ、このたこ焼き最高じゃない？
นิ่งจัดนิ่งจัดถามจริงๆเถอะเข้าทำเพื่อ ช้ำใจว่ะ โอ้โห ท้อ ท้อเหลือเกินกับเกมนี้ เข็มปิด มาครับต่อเรื่อยๆเลย โอ้โห ไหลเป็นน้ำเลย อะไรเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะไม่มา หกร้อยสุดท้ายนะ จากพันห้า หอย มาแค่ดอกเดียว
もう一つ食べたいな、寿司。
หกสิบบาท ไป ไปกันต่อไปกันต่อลุยกันยาวๆ หมดครับจังหวะนี้ไปครับรถเบ็ดซื้อกันเหมือนเดิมครับผม ไปครับผมเบ็ดเจ็ดบาท สิบหมุนเหมือนเดิม
あそこに行こう。
อือหือสองตัวก็ให้ อือหือดอกนี้สิบหกบาทคูณสามสองโอ้โหไม่มีต่ออีกแล้ว อือหือดอกนี้คูณไม่เข้าเหมือนเดิม มาได้อยู่นะเท่าไหร่ร้อยหกสิบแปดเลขมงคลนะครับงวดนี้ นั่นแหละ มีไหม หอยแถวสองไม่มาอีกละ
牡蠣の旨味がすごいね。
ผมใจชื้นเลย ถอจัดถอจัด โอ้โห ไม้นี้สองร้อยยี่สิบเอ็ด เขาเรียกว่าซื้อให้เด็กมันดูครับผม เป็นไงล่ะ ซื้อให้เด็กมันดู พันห้าและสองร้อย สองพันก็ดีอยู่แล้ว อยากจะร้องไห้ จีจีทำไมคนไม่ใจดีกับผมบ้าง
わあ、おいしい。
จะเว้นเพื่อ ไปครับจังหวะนี้ ลุยกันยาวๆฮะ นี่ก็เล่นมานานแล้วนะครับเนี่ยไม่ขึ้นเลย
お祭りって最
โอเคมาแล้ว
わあ、
ดูมันขึ้นมาดิ ดูมันขึ้น
おいしい。
มันขึ้นแบบตอกย้ำผมมาก
すごい。
สามร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ขึ้นแล้วก็ลงอย่างงี้ปะ <sighs> ยังจะมาอีก โธ่เอ้ย ทำยังไงดีทุกคน มันพอไหม เหลือสี่ร้อยแล้ว อืมหมายไม่เข้าวะ บาทหนึ่ง ผมหมุนจนท้อแล้วเนี่ย ไงครับวันนี้ ไม่พอไม่พอไม่พอ ลดลดเป็ด ห้าห้าบาทไปครับผมซื้อซะเลย ซื้อมันหมดหมดไปมาสี่ตัวอีกแล้วสิบสองหมุน
あそこに行こう。
โอ้ผมซื้อไปหลายไม้แล้วนะทุกคน ไม่เข้าสักไม้ โอ้โห อ่าได้อยู่หกสิบสี่บาท นึกว่าจะไม่เข้าเลย
餃子カリカリで美味しい。
คุณช่วยใจดีกับผมบ้าง
美味しい。
โอ้โห จะมาลงอะไรช่องนั้นวะ
最高じゃない？
นั่นแหละลูกพี่
美味しい。
สวยเติบ สวยเติบ มาทีละดอกทีละดอก ไม่เป็นไรครับ พอได้อยู่ เดี๋ยวไล่กับบาทเอง
お祭りって最高。
อุ๊ย ยังไงช่องสอง สอง ผู้หญิง ผู้หญิงช่องสอง ผู้หญิงช่องสอง โอ้โห
牡蠣の旨味がすごいね。
เอาแล้วขึ้นมาแล้ว เอาแล้วไงครับผมจังหวะนี้ เหมือนเดิมหรือเปล่า อ้ายังมีลุ้นต่อ แต่ภาพเก่าขึ้นมาเลยนะ จิบหายเอ้ย สารเลวจริงๆ สองร้อยสี่สิบแปด ไม่หมดสักที ไปครับแปดสิบบาทต่อครับ อ่า ฟูชิ ไม่เข้า หอยหอย
わあ、おいしい。おいしい。
อ๋อโอชิมันรอนะโอชิ
最高。
อาหารมื้อนี้แพงโคตร
おいしい。
ร้อยสามบาท
でおいしい。
โอเคนั่นแหละ โอ้โห เคี้ยวไม่ลง ยังไงฮะ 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 เป็ดยี่สิบไปโลด จะได้หมดหมดไป เหลือไว้แค่นี้เหลือไว้ทำไม ปั่นจนเหนื่อยแล้วนะ อุ๊ยไม่ลงว่ะ เอาเขาไม่อยู่จริงๆ ไอ้จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว ควรดีใจไหมเนี่ย มันยังขึ้นมาอีกอ่ะ โอ้โห
わあ、このたこ焼き最高じゃない？
โอเคครับ ต้องพอแค่นี้ครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับผม